สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่Channel ของ Cube Lover นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการสั่งซื้อรูบิกจากเว็บ Thairubik.com นะครับ เป็นเว็บที่ผมสั่งซื้อรูบิกเป็นประจำ เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ และพิมพ์ครับ shop.thairubik.com ก็นี่เลยครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะหน้าตาของเพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สมมุติว่านะ ผมอยากจะได้3คูณ3สักตัวหนึ่ง MoU GTS สีดำตัวนี้นะครับผมก็กดเลยหยิบใส่ตะกร้าปาบได้เลยอีกได้2คูณ2กัวกวนซิงเหินจัดเลยครับ กดปาบสมมติเนี่ยผมพอใจละอยากได้แค่นี้แหละมาเข้าไปดูที่ตะกร้าสินค้านี่ครับผมในส่วนของตะกร้าสินค้าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นสินค้าที่เราได้ทำการเลือกไว้ราคาของสินค้าจำนวนสินค้า ตรงนี้ก็สามารถกดเพิ่มกดลดได้นะครับแล้วก็กดปรับปรุงสินค้าในตะกร้าส่วนนี้เป็นรายการทั้งหมดสมมุติเนี่ยผมสั่ง 2 ชิ้นนะครับเขาจะก็มีสรุปการสั่งซื้อเป็นมูลค่าสินค้าทั้งหมดนะครับแล้วก็การจัดส่งคำนวณรวมค่าจัดส่งปุ๊บก็สมมุติอยู่ในราคาเท่านี้ผมก็จะทำการกดสั่งซื้อในส่วนของการสั่งซื้อเนี่ยพอเรากดแล้วนะครับก็จะมีให้กรอกชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่เราก็ทำการกรอกไปครับขอให้กรอกเป็นที่อยู่จริงนะครับเพราะว่า Thairubik จะทำการส่งรูบิกผ่านที่อยู่ตามนี้นะครับ เห็นไหมจากนั้นทำการกดสั่งซื้อได้เลยครับผมโอ้ตรงนี้ยังชำระเวลาไม่เกินเที่ยงอยู่เลยฝาก Thairubik ปรับแก้ด้วยนะครับเผื่อบางคนเขายังติดอันนี้อยู่ เอาละครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาสอนสั่งซื้อรูบิกจากเว็บ Thairubik นะครับเว็บนี้ค่อนข้างดีครับผมการ packaging ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากดูคุณภาพสินค้าครับผมตามในคลิปที่ผมไว้ description ข้างล่างได้เลยนะครับก็เป็นคลิป unboxing จากผมเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับ ฝาก กดติดตาม ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเว็บ Thairubik ไว้ด้วยครับแล้วก็ขอเชิญชวนให้น้องๆพี่ๆทุกคนนะครับหันมาเล่นรูบิกกันหน่อยนะครับเป็นอะไรที่พัฒนาสมองของเราได้นะครับผมก็นี่ขอลาไปก่อนเท่านี้ครับ ก็สวัสดีนะครับ